คำมั่นสัญญาก่อนดูเลขเด็ด ใครดูจนจบคลิปขอให้ผู้นั้นถูกหวย มีโชค มีลาภ สาธุ หากใครดูไม่จบคลิปไม่ถูกหวยไม่รู้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องแนนนี่จัดให้ค่ะ และวันนี้แนนก็จะมีเลข 2 ตัวตรงๆ ประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 มาฝากเพื่อนๆ FC กันอีกแล้วนะคะ
ก่อนที่เราจะไปดูเลขนะคะแนนก็ขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เลขเด็ดๆ ที่แนนจะเอาลงให้เพื่อนๆดูค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเลขเด่นของงวดนี้กันค่ะ เลขเด่นของงวดนี้นะคะแนนก็จะมีให้อยู่ 2 ตัว แนนให้เด่น 4 ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ให้เด่น 8 ค่ะ งวดนี้ให้เด่น 4 กับ 8 นะคะ รอบนี้นะคะแนนก็จะใช้สูตรเดิมเป็นสูตรตารางเทียบเลขเด่นของแนนนะคะ หา 2 ตัวตรงประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 เลขเด่นแนนก็เอามาจากตารางนะคะ ก็คือเด่น 4 กับเด่น 8 มาเริ่มกันที่ตัวแรกค่ะ เด่น 4 ค่ะ 4 เนี่ยมันจะมีจับคู่กับอะไรได้บ้างนะคะ รอบนี้แนนจะมีของเล่นแนนมีของเล่นให้นะคะแนนจะมีเลขปิงปอง ตัวเลขปิงปองเนี่ยแนนจะมีให้ครบทุกตัวเลยนะคะ จะใส่เข้าไปในนี้แนนจะใส่ในกล่องนี้นะคะ เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 5 6 เป็นแบบนี้ 7 8 เลข 9 แล้วก็เลขสุดท้ายเลข 0 เดี๋ยวเราจะลองทำเหมือนเขาออกหวยรางวัลเนาะ เว้นไว้ให้เขาหาคู่นะคะเดี๋ยวนั้นจะมาจับตัวแรกนะคะ ตัวแรกนั้นจะไม่ดูนะ ตัวแรกที่ได้ 4 คู่กับอะไร 4 คู่กับ 9 ค่ะ ตัวแรกนะคะ 49 มาดูคู่ที่ 2 ค่ะ คู่ที่ 2 ได้ 41 ค่ะ คู่ที่ 3 คู่ที่ 3 47 ค่ะ ตัวที่ 4 คู่ที่ 4 43 ค่ะ ตัวสุดท้าย 40 ค่ะ สุดท้าย 40 อ่ะ ครบแล้ว 4994 4114 4774 4334 แล้วก็ 4004 ค่ะ มาดูเลขเด่นอีกตัวหนึ่งนะคะ เลขเด่นตัวที่ 2 ก็คือเด่น 8 ดูตัวแรกนะคะ ได้ 82 ค่ะ ตัวที่ 2 ตัวที่ 2 ได้ 87 ค่ะ 87 ต่อไปคู่ที่ 3 ค่ะ อุ้ย 89 ค่ะ เลข 9 เลข 6 นี้ตัวเดียวกันนะคะ 89 86 มันจะเขียนไว้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เป็นได้2เลขเนาะ เห็นไหม เรามาดูคู่ที่4กันค่ะ เลขอะไร 81 ค่ะ คู่สุดท้ายนะคะ จะเป็นเลขอะไรหนอ 85 ค่ะ ออกครบหมดแล้วทุกตัวนะคะ สรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เลขที่ได้ 4994 4114 4774 4334 4004 8228 8778 8998 8668 8118 แล้วก็ 8558 ค่ะ ตัวเลขออกครบหมดแล้วทุกตัวนะคะ เพื่อนๆชอบเลขไหนก็สามารถซื้อตามได้เลยค่ะ ก่อนที่จะลาจากกันไปในวันนี้นะคะแนนก็ขออวยพรให้ FC ช่องแนนนี่จัดให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการค่ะ มีหนี้มีสินก็ขอให้หมดหนี้หมดสินนะคะ ช่วงนี้นะคะฝนตกแล้วก็อากาศเย็นลงนะคะ หนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยค่ะ อย่าให้เจ็บไข้ได้นะคะ เดี๋ยวจะไม่สบายค่ะ แล้วก็อย่าลืมหมั่นทำบุญตักบาตรกันด้วยนะคะ ผลบุญก็จะช่วยหนุนนำให้เราพบเจอแสงสว่าง พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถูกหวยร่ำรวยทุกคนค่ะ บาย
ทุกคน รัก FC ทุกคน ขอให้รวยรวยรวย